สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณที่เลือกซื้อรถจากช่องทางของเรา และกดติดตามครับ วันนี้เอาใจ Honda Stepwagon Spada 2.0 EL ปี 2013 หายากมาก ๆ เลยครับ เลขไมล์ 130,000 กว่ากิโล แต่ที่สำคัญนะครับในท้องตลาดนะครับ สีนี้สีดำตัวท็อป EL นะครับเขาก็ขายกันอยู่ประมาณสัก 800,000 ปลายนะครับ แต่คันนี้พิเศษสุดให้กับสมาชิกเลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ใครที่มองหารถอเนกประสงค์นะครับ ที่สามารถไปได้ทุกที่นะครับ แล้วก็มีความหรูหรา มีระดับมาด้วยเครื่องประหยัดพลังงาน ประหยัดน้ำมันของ Honda นะครับผม คันนี้จัดให้เลยครับกับ 699,000 บาทครับ เงินสดนะครับไม่มี VAT ไม่บวกเพิ่มนะฮะ ราคานี้เน้นๆ เม็ดๆนะครับ 699,000 บาทครับเพื่อนๆสมาชิก โอ้โห คุ้มค่าคุ้มราคาเลย ใครที่กำลังมองหาอยู่ หลายคนอาจจะมองเป็นโตโยต้าบางคนอาจจะมองเป็น Hyundai H1 แต่คันนี้ครับ ขอให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าคุ้มราคาและหรูหรามากๆนะครับผม ไม่มีอีกแล้วนะครับกับตอนนี้นะครับ ไปค้นหาไปเช็คในตลาดได้เลยครับ ตัวนี้rare item สุดๆครับ ใครสนใจนะครับ รถจอดอยู่รามอินทราต่างจังหวัดออกได้ครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะ รีบด่วนๆครับ พิจารณาด้วยนะครับ ไม่งั้นคุณอาจจะพลาดโอกาสที่สำคัญกับการได้รถคันนี้ ที่ถูกกว่าท้องตลาดนะครับ ราคาดีมากๆ หากซื้อต่อเอาไปขายต่อยังได้กำไรเลยนะครับเพื่อนๆ บอกไว้เลยว่าคันนี้rare item สุดๆครับ 0885845375 ครับ แอดไลน์หรือโทรมาที่ 0885845375 ครับ ฝากกันไว้ด้วยครับ สวยจริงจัดจริง และได้สีดำด้วยนะครับ